หลังจากงานมหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งปี สองพันยี่สิบสอง สิ้นสุดลงแล้ว ส่งผลให้พื้นที่ต่างๆพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างที่สวนโซกังในปักกิ่ง ได้สร้างอุปกรณ์แข่งขันและสนามแข่งขันสำหรับงานโอลิมปิกฤดูหนาวหลายแห่ง รวมถึงเขตที่ทำการคณะกรรมการจัดงานโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง ฐานฝึกซ้อมของคณะนักกีฬาแห่งชาติ และบิ๊กแอร์โสกัง ได้ผลักดันการพัฒนาแบบนวัตกรรมที่ผสมผสานทั้งขุนเขาและสายน้ำ โอลิมปิกฤดูหนาว และสถาปัตยกรรมทางอุตสาหกรรมที่หลงเหลืออยู่ และรวมไปถึง ผลจากการสร้างแถบวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวปักกิ่ง จางเจียโข่ว ยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาของพื้นที่ปักกิ่ง เทียนจิน เหอเป่ยในอนาคต ปักกิ่งและจางเจียโข่วนั้นจะรวบรวมทรัพยากรการท่องเที่ยวให้มากขึ้น เพื่อสร้างสรรค์อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ส่งเสริมการพัฒนาที่ผสมผสานทางวัฒนธรรมและการกีฬา ผลักดันให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ยกระดับไปอีกขั้น